สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ก็ผม วันนี้ผมอยู่ที่ทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านชุมชนกะดีจีนนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศความคืบหน้าล่าสุดของที่นี่ครับ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าตอนนี้ครับบริเวณนี้ก็มีการติดตั้งสะพานแบบสำเร็จรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งสะพานซะสวยงามมากเลยครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้าให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเดินนะครับบริเวณใต้สะพานพุทธหรือจะเป็นทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะครับ ใกล้ๆกับสะพานพุทธครับ ซึ่งบริเวณด้านใต้ของสะพานนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ผมมาเริ่มคลิปในวันนี้ครับสำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านกะดีจีนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่บริเวณใต้สะพานพุทธจุดนี้เนี่ยนะครับ ไปถึงบริเวณท่าเรือวัดกัลยาณมิตร ซึ่งวันนี้นะครับผมเองก็เดินไปได้แค่ครึ่งทางครับ เพราะว่าระหว่างที่ผมเดินไปถ่ายก็ฝนตกมาก่อน ยังไงเดี๋ยวเราดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง บริเวณจุดนี้นะครับ ครั้งก่อนที่ผมมาถ่ายที่นี่ก็จะมีการปิดกั้นพื้นที่เอาไว้ครับ จะไม่สามารถมองเห็นบรรยากาศทางด้านในเลยนะครับ แต่มาครั้งนี้ครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดทะโล่งนะครับ แล้วเราก็เห็นนะครับว่าบริเวณนี้นะ ก็จะมีเป็นบันไดแบบธรรมดานะครับ รวมถึงทางลาดที่เราสามารถเข็นจักรยานขึ้นไปที่บริเวณด้านบนได้ครับ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาบริเวณด้านบนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินตรงไปทางด้านหน้าจุดนี้เนี่ยแหละครับ ซึ่งบริเวณนั้นนะครับก็จะผ่านบริเวณของสำนักเทศกิจนะครับ ผ่านไปทางโรงเรียนซังตะครุฑซึ่งบริเวณนั้นก็เรียกได้ว่ามีความคืบหน้ามาให้ชมเรื่อยๆเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเราชมกันเลยครับ ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมยืนอยู่นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งเดียวกับปากคลองตลาดครับ ซึ่งจุดนั้นนะครับก็จะตั้งอยู่ในเขตพระนครครับ ถ้าเรามองลงไปนะครับ วันนี้ก็ระดับน้ำค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะครับ แล้วก็มีขยะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ถ้าเราสังเกตกันดูนะครับ ก็จะมีทั้งเก้าอี้พลาสติกนะครับ มีทั้งขวดน้ำพวกนี้ก็เยอะมาก ครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมมาถ่ายก็จะพบกับขยะเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะเลยไปจากจุดนี้อีกนิดนึงครับ จะอยู่ที่บริเวณคลองสะพานพลอย จุดนั้นก็มีขยะมาติดก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยังไงก็ช่วยๆกันนะครับ ไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำแล้วก็ช่วยๆกันดูแลรักษา เพื่อความสะอาดความสวยงามของประเทศเราครับ สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ย่านกะดีจีนแห่งนี้นะครับดำเนินการโดยบริษัททีโอไบจำกัดครับ งบประมาณในการปรับปรุงนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านกับอีก สองแสน บาทครับ ระยะเวลาในการปรับปรุงนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ วัน เริ่มงานตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ และสิ้นสุดสัญญานะครับวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งก็เลยตามกำหนดระยะเวลามาแล้วนะครับ แต่เราก็จะเห็นถึงความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ส่วนตัวของผมคิดว่าก็น่าจะมีกำหนดแล้วเสร็จเนี่ยแหละ น่าจะอยู่ภายในปีนี้นี่แหละครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับสำหรับการมาเดินที่นี่มาปั่นจักรยานในบริเวณนี้ ตอนนี้นะครับจุดที่ผมเดินมาก็จะมาถึงบริเวณคลองสะพานพลอยนะครับ ซึ่งเราก็สังเกตได้นะครับทางด้านหน้าตอนนี้ก็มีการนำสะพานแบบสำเร็จรูปมาติดตั้งแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมมาถ่ายที่บริเวณนี้ จุดนี้ก็จะเป็นสะพานไม้แบบชั่วคราวครับ สามารถเดินข้ามไปมาได้นะครับ แล้วสะพานอันนี้ก็ยังไม่มีการนำมาติดตั้งนะครับ จะมีเพียงแค่ตอหม้อสะพานเท่านั้นครับ แต่มาครั้งนี้ครับก็มีการยกสะพานมาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริเวณบนสะพานก็มีการทำทางเดินแบบเบลบล็อกด้วยนะครับสำหรับผู้พิการทางสายตานะ ในส่วนของบริเวณราวกันตกข้างสะพานก็มีการตกแต่งด้วยภาพสวยงามเลยครับ ในอนาคตนะครับผมเชื่อว่าถ้าโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ในบริเวณนี้แล้วเสร็จนะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่มีคนมานั่งเล่นคนมาปั่นจักรยาน หรือจะเป็นจุดที่มีใครๆหลายๆคนมาถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะแน่นอนครับ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับก็เป็นทางเดินริมน้ำทางปั่นจักรยานริมน้ำที่สวยงามนะครับ และก็มองเห็นพระปรางของวัดอรุณอย่างชัดเจนเลยครับ พอเดินข้ามสะพานตรงคลองสะพานพลอยมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความกว้างของทางเดินมากกว่าจุดอื่นๆเลยครับ และก็จะมีมุมด้านหลังนะครับ เป็นพระปรางของวัดอรุณ เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มานั่งเล่นได้ มายืนถ่ายรูปได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยครับ ในบริเวณโค้งน้ำแห่งนี้ หลังจากที่ผมเดินถ่ายมาได้สักพักนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจจะเดินต่อไป แต่ก็ไม่ไหวครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนลงมาแล้วนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็จะมาได้แค่ประมาณนี้ ยังไงครั้งหน้านะครับ ถ้าผมมาถ่ายที่นี่ก็จะไปให้สุดทางเลยครับ ยังไงก็รอติดชมทาง Q LIKE ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากให้ผมไปถ่ายที่บริเวณไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าผมไม่ติดอะไรนะครับ เดี๋ยวไปจัดให้ชมอย่างแน่นอนครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับ มาใช้จ่ายในการเดินทาง มาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ